สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งนะครับเนาะก็ มารีวิวเดก้าเลยครับที่ผม ต่อกระบะไปนะครับ ต่อกระบะแล้วก็ทำสีนะครับนะนี่ ก็เสร็จพิธีครับ ใช้เวลา ทำประมาณ จากวันที่เท่าไหร่วะวันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้วครับ วันที่ยี่สิบห้าเดือนที่แล้ว ตอนนี้วันที่ เอ่อ วันนี้วันที่สิบเจ็ดครับ ก็แต่ไม่ได้ทำทุกวันนะครับทำเป็นบางวันครับ บางวันก็หยุดนะครับ แต่ว่า คือระยะเวลาที่เราจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับ ก็ไม่ถึงเดือนนะครับ ผมนี่ เสร็จครับเป็นคันครับผมขับได้ พร้อมใช้งานเลยครับ สีก็เราทำแต่กระบะนะครับ ว่าอนาคตคันนี้น่าจะจัดสีเอฟเฟกต์ครับ แต่ว่า งบงบหมดครับ งบหมดก็เลย ทำแค่นี้ไปก่อนครับนี่ งบหมดครับ ก็เลยได้แค่กระบะไปก่อนนะครับนะ นี่ ให้ชมเลย หัวยังไม่ได้ทำนะครับทำ แค่สีกระบะแล้วก็สีกัดสีครับนี่ดูกัดสีนะครับ แต่ไม้ไม้ไม่ไม่ทำสีนะครับ โชว์ไม้ครับโชว์ไม้ ว่าไม้ราคาแพงครับ สวยๆเลยครับงานนี้ เจ็บจำนะครับนะ ดู ก็ถามว่า เอ่อ ทำได้ไหมก็ทำกันได้ครับ แต่ก็อาจจะไม่เนียนเหมือนอู่ใหญ่ๆครับนี่ นี่ก็ถือว่าแจ๋วนะครับนะ ดีกว่าจ้างเขาครับ งบแค่ทำสีหมดไป แปดเก้าพันครับ เสร็จแล้ว ไม่ได้หมดเยอะครับ นี่ บางฟงบางฝุ่นก็จัด แต่เจ้าของไม่ไม่เอาขึ้นข้างครับ เอาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่ชอบนะครับนะ ดูด้านท้ายครับ ก็ ฝาตรงฝาท้ายก็สูตรเรานะครับ สวยงาม สวยงามดีนะครับคันนี้ผมมา นี่ ก็เจ้าของรถไม่ได้เน้นสวยงามนะครับ ส่วนมากก็จะเน้นช่วงล่างกันนะครับ ทีมงานผมจะเน้น ช่วงล่างกันเยอะกว่าครับ เยอะกว่าเอ่อพวกอะไรแต่งนะครับนะ จะเน้นช่วงล่างเน้น กัดซีเน้นอะไรอย่างนี้ครับ นี่กระบงกระบะโอ้สวยครับ ใช้งานได้สบายเลยนี่ เดิมๆ ให้ดูนะเอายกยกดำมึงเนี่ย ยกดำมึงเนี่ย ยกดำให้มึงเนี่ย
เยี่ยมมันเนี่ยมันเหลาไปใส่จนว่าอันนี้ไปไหม
แอร์หนาวเลยเนาะ
หนาว
เออ
ฝนตกมากนี่ แค่อยู่จุดฟองนี่นั่งสั้นเลย
นี่ คันใหม่ครับคันนี้ คันเก่าก็ร็อกกี้นะครับร็อกกี้ที่ผม เอ่อไปทำ วี พี ครับคันนั้นเป็นรถลูกค้าครับ โอ้เครื่องเงียบครับ เออ เออ โอ้นางเสืออีกของกันหลังมีนางเสือลูกพี่กู นี่
เดี๋ยวห้ามเขามากันมันเนี่ย
มาลงแล้ว นี่เสียงดีครับคันนี้ ครับสบายครับรถเดิมๆนะครับนะ ดูอ่ะ อู้ดำ ยกได้สูงมากครับคันนี้เราดูนะครับ เพราะว่า เราจะเน้นเป็น พวกพื้นพวกอะไรนี่ต้องหนาหมดนะครับนี่โอ้ สุด แจ๋วครับ ฮะ
ว่านอนเขา มันไฟดับมันจอไม่
น็อตมันไหนวะ
ว่านอนบ่พุ่นน่ะ
นั่น
ฮะ
มันขึ้นในอีก มันขึ้นในอีก
บอกว่ามัน มันพอดีแล้ว แต่ว่านี่มันคำหัวนอตตามจริงกูเฮ็ดมันสิพอดีบางฝุ่นแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
เอาบางฝุ่นซะแล้วหัวนอตสิบสี่ทับเทิงอีกมันสูงมาอีกเป็นเส้นแม่นบ่ล่ะ
อืม
ก็มันสิเงือกขึ้นนี่สิ
โอ้หัวแบต
บ่แบตรอครับรอ
รอ
รอมันสิหายเด้รอ
นี่ครับคัสซีเทียมเราจะใช้หน้าหกนะครับ สเต็ปเรานะครับใช้หน้าหก ดูนี่ก็วิ่งตากฝนมาครับโอ้
คนแอบขึ้นอยากเบิ่งไฟพูดดีเนาะ
ดูด้านลงด้านในของเรา
หัวเร็วยาเขียนมาไหน
เก็บงานได้ละเอียดครับสวย นี่
บอกอันนึงทำอันนึงบอกอันนึงทำอันนึง โอ้ดีมาอีก
ดู ถือว่า เรา จัดได้เต็มนะครับคันนี้ ดูภายใน ภายในก็สวยครับ เจ้าเลยเอา สนใจครับโทรมานะครับราคาแปดแสนห้าครับผมพร้อมทำสีครับทำสีให้ใหม่ครับ ทำสีให้ใหม่เลือกสีได้ครับนี่ก็ทำแค่พอใช้ไปก่อนครับแต่ตอนนี้รถยังไม่ได้วิ่งดินเลยครับ แปดแสนห้าครับสนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองครับ ย้ำนะครับศูนย์ แปด แปด สี่ เจ็ด สี่ หก สาม แปด สองนะครับเบอร์ผมเองนะครับผมนะก็สนใจตัวไหนก็โทรสอบถามเข้ามาครับ ขายทุกคันครับ อยู่นี่ นี่ เดี๋ยวมาดูพื้นกันหน่อยพื้นก็ไม่ได้ทำสีครับเพราะว่าเราวิ่งดินอยู่แล้ว นี่ สีขาวครับเจ้าของรถชอบสีขาวครับ เปลี่ยนสีดูนะครับนะ เห็นได้เลยนะ เอฟ ซี แหม่ พาเดินดูรอบๆเดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันหน่อย อ่าเดี๋ยวดำลงดีกว่าดำลงก่อน ให้ดูทรงครับให้ดูทรงอีกที นี่ ดำลงแล้วนะครับตอนนี้ นี่เป็นไงครับ สวยงามครับผม ทรงได้ครับทรงได้เดี๋ยวจัดวังฝุ่นจัดอะไรไปก็แจ่มแล้วครับ
สมัยเบิกเงินมาเลยเด้แต่ว่าจะสิมาหากูง่ายบ่
เป็นโทรบอกเจ้าบ่ นะ นี่ ทรงได้ครับ เสียที่ได้แบตมาได้อยู่ฝั่งนี้ปะ แบตฝั่งนี้งามเลย
โอ้ตัวนี้กูยัง
นี่เจ้าครับ
มาเปลี่ยนหน่อย
ไปถอดซอยผู้ดำแม่เจ้า
แค่ตอนไหน
แกถอดแล้วเจ้าไปถอดรถเจ้าซอยแกแน่วะ
ตอนไหน
เพื่อใช่นะไปใส่แต่เสียงมันถอดแล้วป่านนี้
ว้าย
แกพี่รถซอยไหม หมอนั้นมันอยากได้ซ่าก็นี่จังน้อย
ไป
เจ้าของรถบักมูขับน่ะมันเร็วผด
มันเป็นหยัง โอ้ อร่อย
อืม
กูบอกเลย
ให้ดูเลยครับ
เอาของกูดำบอกมันขึ้นสั้นๆโลดเนาะขึ้นเลย
ไม่มีลายครับไม่มีลาย ครับมีแต่เฟซครับโทรมา ส่งมันได้ครับ เอาเดี๋ยวเราชมตอนต่อไปครับสำหรับคันนี้ก็ เดก้าร้อยเก้าห้านะครับผมเดก้าร้อยเก้าห้าแท้ครับหัวสูงครับก็ เป็นหัวกระชีมาครับมาทำกระบะใหม่ครับนี่กระบะเพิ่งต่อมาใหม่ๆเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเราติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ